อึ้ง เก๋ไก๋สไลเดอร์ ยืนไลฟ์ขายของแค่ชั่วโมงกว่า กวาดเงินไปได้เท่านี้ ขึ้นแท่นนางเอกป้ายแดงแล้วสำหรับเก๋ไก๋ณัฐธิชา นามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่แจกความน่ารักสดใสเกินต้าน ก่อนหน้านี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกขอจองพี่ไว้ก่อน ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนคลับมากมาย บอกเลยว่าผลงานของเก๋ไก๋นั้นปังทุกงานของจริง และล่าสุดทำเอาเจ้าตัวยิ้มแก้มปริสุดๆ เมื่อเจ้าตัวได้ไปยืนไลฟ์ขายของเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ ก็ทำยอดขายสุดปังกวาดเงินไปกว่า สิบจุดเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวได้เขียนเล่าผ่านอินสตาแกรมบอกว่า เก็บตกจากโคราชค่ะ เป็นการยืนไลฟ์ที่งงมากๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เปิดตัวแป้งวันแรกยืนไลฟ์แค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆ แต่ว่ายอดขายปาไปนู่นค่ะ สิบจุดเจ็ด ล้าน อยากยืนต่ออีกสัก สองถึงสาม ชั่วโมง กดไลค์รัวๆหรือจะสู้เก๋ไลฟ์รัวๆ งานนี้ทำเอาทั้งเพื่อนๆและแฟนคลับต่างทึ่งสุดๆในความฮอตของเก๋ไก๋ พร้อมกับเข้ามาชื่นชมในความเก่งของผู้หญิงคนนี้กันทั่วหน้า